Self study สำคัญยังไงสำหรับหนูหนูรู้สึกว่า Self study เป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยค่ะ เพราะว่ามันเปิดโอกาสให้เราเรียนรู้เกี่ยวกับคณะตัวเองมากขึ้น แล้วก็ทำให้เราสามารถค้นหาว่าจริงๆเราชอบอะไรในคณะนั้นๆค่ะ เพราะว่าเวลาเราเรียนเราอาจจะไม่ได้ชอบทุก topic ที่เราเรียน เราอาจจะสนใจ topic หนึ่งมากๆทำให้เราสามารถรู้ว่าเอ้ย Masters เราอาจจะไปเรียนต่อวิชานี้หรือว่าสายนี้นะ แล้วมันก็ทำให้เราเปิดกว้างมากขึ้น รู้เกี่ยวกับโลกนี้มากขึ้น ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ว่ามหาลัยเราสอนอะไรค่ะ ซึ่งจริงๆ แล้วแนะนำว่าให้เด็กๆทุกคนที่อยู่อาจจะทั้ง IG ทั้ง A Level เริ่ม Self study กันค่ะ จะได้รู้ว่ามหาลัยอยากเรียนอะไร เผื่อว่าจะรู้ว่าตัวเองสนใจอะไรค่ะ แล้วก็จะทำให้เราเคยชินกับการ self study ด้วยค่ะ เมื่อขึ้นมหาลัย เราก็จะรู้แล้วว่าเราต้องทำอะไรบ้าง แล้วก็เราจะได้เหนื่อยน้อยลงค่ะ